เอ่อมาครับ ไปกันต่อ อันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่แกะแล้วนะ แต่ว่าคิดว่าตัวเคสที่เป็นเคสใสอะ น่าจะอยู่ในกล่อง Premium Gift Box นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ลองแกะดูเลยแล้วกันเนาะ จะได้ดูไปเลยว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ ลองดูเลยว่า จริงๆเอ่อเคสที่ให้มากับตัวกล่องในเครื่องเนี่ยเป็นเคสดำผมว่าใส่แล้วเข้ากันไปเยอะเลยนะ แต่ว่าอยากรู้ว่า มีเคสใส่มาให้ด้วยหรือเปล่า เลยขอเช็คเลยดีกว่าเนาะ คิดว่ามีนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องมาน่าจะรู้ ก็ตัวกล่องก็ซีลพลาสติกมาเนาะ เหมือนกันปกติ อ่ะ เปิดเลย เรียบร้อย เปิดกล่องได้ แล้ว อ่ะผิดด้านวางให้มันตรงๆก่อนนะครับ อืม Premium Gift Box นะ มีอะไรบ้าง เปิดไม่ออก มาดูดิ มีอะไร อ่า นี่ไงผมเจอแล้ว เคสใสอยู่นี่นี่เอง ก็ในกล่องนะครับ ก็จะมีสายคล้อง ตัวเครื่องนะ คิดว่าผมคงไม่ได้ใช้อะ น่ารักเกินไป แล้วก็มีกระเป๋า ใบนี้ ด้านในก็ยังมีสายมาให้อีก อันนี้ไม่แน่ใจเอาไว้ใส่อะไรบ้างนะ แล้วก็มีเคสใสนี่ไงที่กำลังตามหาอยู่นี่เอง โอเค ก็สรุปเนาะ มีอะไรไหมอะ โอเค หมดแล้วไม่เหลือ ก็โดยสรุปเนาะผมก็คือ ได้เคสใสอันนี้มาอันหนึ่ง แล้วก็จะมีเคสสีดำที่แถมมากันในกล่องของตัวโทรศัพท์ตัวเครื่องเองอีกอันหนึ่งเนาะ มีเคสสองอัน โอเคครับ ในกล่องมีเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก